ดีครับก็อยู่กับดินครุม อี พี ที่ห้าใช่ปะ <laughs> โอเค ในวันที่สิบหกนะครับ ในปีหนึ่งวันจันทร์ที่สิบหกโอเค เรามาใน Day สิบหกวันที่สิบหกนั่นเองโอเค เราไปรับชมกันเลยใครเข้ามาก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าพูดติดติดขัดขัดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับ โอเคเรามาต่อกันในวันที่สิบหกเสาเราก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ จาก อี พี ที่แล้วเสาเรายังไม่เสร็จอ้าว บ้านไก่หาย เขาไม่อยากอยู่กับเรา <laughs> สวยแล้วเดี๋ยวนะ ไหนๆก็เฮ้ยผีเสื้อตัวนี้ เรามีเคยมีปะ มีแล้วขอจับก่อนแล้วกัน เราต้องขายของก่อน ก่อนที่จะเดินทางตามหา แปดโมง แปดโมงนั้นเปิดแต่เราจับไม่โดนมันเสียพลังงานฟรีนะโอ้โหมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ตามจริงเราทำหอกขาย เพื่อปั๊มตังก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรา จะแปดโมงแล้ว เราขาด เราขาดแผงวงจร โอ้ยกดผิดเดี๋ยวเราทำทางเข้าวาร์ปก่อน <laughs> ยังไงเราก็ยังหาไม่เจอระหว่างรอลุงจรเปิดร้านเดี๋ยวเราก็เคลียร์พื้นที่ส่วนนี้ โอเค โอเคมีต้นไม้เฮ้ยอย่างเฟี้ยวบอกเลย ลุงจอนเข้าร้านไปแล้วนี่ ดีครับลุง ว่าไงจะขายแมลงอะครับ ขอขายผีเสื้อพวกนี้ทั้งหมดเลยนะลุง โอเค ได้เก้าพัน ขอบคุณครับลุง เดี๋ยวจะมาหาสัตว์แปลกๆก็ยังมีอีกตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย เลยล่ะ โอเค เราได้ตังค์มาส่วนหนึ่ง อันนี้ต้นหญ้าทิ้งไปก่อน เขาให้เราตัดไม้ แต่วันนี้เราตั้งใจจะไปหาอุปกรณ์ทำเสาให้ครบ ปึ๊บ อาจจะได้ซ่อมพรุ่งนี้ วันนี้เราจะมาขุดแร่แล้วก็หาอุปกรณ์ทำเสา ขอเก็บมะม่วงไปด้วย แต่มันไม่เจอด้วยสิ เดี๋ยวนะ ขอย้ายก่อน ไม่นับข้ามไป แผงวงจร หา เฮ้ย เจอ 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 ไหนวะ นี่ไง ขุด เอาล้อ กบ ขุด แทง แทง ไม่เจอแผงวงจรเลย ไม่มันหายากจัง เฮ้ย แมลงตัวนี้เราไม่เคยเจอ ใช่ด้วย แมงมุมสีฟ้า ของใหม่ เก็บไว้ก่อน ของใหม่ต้องเก็บไว้ เจอละ อยู่นี่ โอ้ เจอถ่าน ตรงนี้ก็มีอีก แผ่นซีดี เอามาทำอะไร เออเฮ้ย สอง อู้ ตรงนี้เยอะเลยนี่หว่า ต้องมีสักที่แหละนะเห็นมีตรงนี้อีก เอื้อแผงวงจรหายาก มีอีกอะ <laughs> เยอะจัด โอ้โหแต่ไม่เจอแผง เอ้ยมีอีก ของดีทะเลทราย ก็ยังไม่เจอแผง ขุด ขุด เพื่อ กิน เตรียมอาหารมาน้อยด้วย แมงมุมสีฟ้า เฮ้ย เอาไปกบที่เดิมก่อน มันเป็นหลุม ปลืดหาต่อดิครับ เฮ้ย เจอ เจอแล้วคูด เจอสายไฟ บาสเอามาทำอะไร เก็บกระบองเพชร ลองเอากระบองเพชรไปขาย อ่ะ เก็บไม่หมดอ่ะ อ่ะ ทำไมมีสองรอบ ตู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 หาเจอหรือเปล่า ต้องใช้สมาธิ เรามาหาสิ่งมีค่าใต้ดิน เย้ยเจอแล้ว เดินมาเจอเลย เอ้ยไม่มีแผงวงจรเศร้าเลย ไหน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 เฮ้ยนี่นี่นี่ ขูด เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมีอีก ใช่ปะ ไม่ใช่ อ๋อ มันมีข้างๆกัน โอ้ แผงวงจรไปไหนหมดวะ แบตเตอรี่ ตอนนั้นแบตเตอรี่หายาก ตอนนี้เป็นแผงวงจรหายาก ยังไม่เจอเลยครับทุกคน เราก็ขุดแร่ไปด้วย โอ้เจอแต่กุญแจ ผมละเศร้าเลย เข้าไปฝั่งนู้นดู ขุด เฮ้ยถังใหญ่ๆแบบนี้ มีแต่ล้อ สุดยอดไปเลย ปุ๊บ เฮ้ยเศร้าจัง <laughs> ไม่เจอครับทุกคน แผงวงจรจ๋าจงออกมา เราหามาครึ่งวันแล้วนะ รอบนี้แหละ โอ้ เอาวะ ก็ยังไม่มี เกิน เกลือ โอ้ถังใหญ่ต้องมีแล้วล่ะ นี่ไงได้มาหนึ่งแผง ขาดอีกหนึ่งแผง ใกล้เข้ามาแล้วทุกคน อีกหนึ่งแผงเท่านั้น เฮ้ย ตรงนี้มีสองที่เลย โอเค แจ๋ว ขอแผงวงจรด้วยเถิด ไม่ใช่ เฮ้ยโห ไม่ใช่ โอ้เฮ้ยตรงนี้แบบเยอะจัด แต่ไม่มีแผงวงจรเลย พึบกด หาต่อ มีอีกอ่ะ ไม่ใช่แต่ไฟ แบตเตอรี่กับอะไรวะ เหมือนจะเหนื่อย มีน้องไก่ยักษ์อยู่ พูด ได้เหรอวะ อีกอันเดียวเอง เจ้าแผงวงจร ปึ๊บ ยังไม่เจอครับผม เฮ้ย คูด มาจึ๊บ วาง โอ้โห ตรงนี้เยอะจังวะ <laughs> ยังมีอีกเหรอ อ๋อ นี่ เอามันขึ้นมา แล้วก็ ตึ๊ดตึ๊ด แผงวงจร น่าจะได้แล้วนะ ขาดแผงวงจรอันเดียว ขุด แบตเตอรี่ทูโก แบตเตอรี่มาจัง โอ้ ยังไม่หมดอีกเหรอ การตามหาแผงวงจรใน อี พี นี้จะเจอหรือเปล่า เฮ้ยเจอแล้วโอเค เราก็ไปทำเลยดีกว่าเรามาไกลปะวะมีนกดำด้วย เฮ้ยไม่ไกลลงไปข้างล่างได้เลยโอเค เราเดินมาไกลมาก เดินจนสามารถไปข้างล่างได้ มุ่งครับผม โอเคไปตรงดิ่ง ดิ่ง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  ดิ่งไปเลย ตรงยาวๆ ไป ตัวนี้เก็บดอก ดอกเยอะดอกเยอะ ก่อนที่ฟ้าจะมืด อย่างนี้ ไปเร็ว ปุ๊บ เราก็จะวับกลับบ้านได้ไงเรา หวังว่าไม่ลืมอะไรนะ <laughs> ไม่ครบมาที่จบเลยนะแผนการวับกลับบ้าน พี่เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อจิงโจ้ หุ้ยมันพ่นไฟ ได้ไหมน่ะ เหนื่อยอีกโธ่อุตส่าห์เชียร์ เสามันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ ดูดู อ้าวหาเสาไม่เจอสวยละ <laughs> เสาอยู่ไหนอ่ะ เจอแล้ว เฮ้ย เนียนเนียนเนียนไอ้พวกนี้เนียน นะมีอีก เก็บไปก่อน ครบแล้วใช่ไหมอย่าบอกนะขาดอะไรอีก เฮ้ยครบแล้วนี่ไง ฮ่าฮ่าใช้งานได้แล้ว แล้วก็วาร์ปกลับบ้านดิครับ ปื๊ด <laughs> กลับมาแล้ว อย่างรวดเร็วร้านปิดยังปิดแล้วมั้ง เฮ้ยยังมาทันเวลาพอดี อีกสี่นาที ขายดู ห้าพันเอง โอเค คุณมาได้ทันเวลาพอดี แมลงสะสมของเรา ดีครับมีอะไรทำไหม บู บู เฮ้ยเรามีแล้วนี่ ตัวนี้นี่ ไม่ใช่นี่หว่าบลู ต้องดูสมุดภาพ สมุดภาพแมลง นี่คือสายพันธุ์อะไรชื่ออะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่เขาอยากได้ เราได้เสาวับหนึ่งต้น ไม่ตีไม่โดดว่ะ โอเค จับผีเสื้อ เอ๊ะ พวกนี้มันหลบเก่งจริงๆ ตัดไม้ พลังงานกำลังจะหมด โอ้ไม่เพิ่มเลยเพิ่มหน่อยหนึ่ง มีขอนให้เราตัดปะ โคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ นิวอีกแล้ว สามวัน สร้างกำแพงเล้าไก่ รอเลยดีกว่า แต่มันใช้ตะปูเยอะ ตะปู ต้องหาเหล็ก ยากขึ้น ของเต็มไปหมดแบตเตอรี่ ยังไม่สุก หัวใจลดเหรอ สอง copper bar มีอยู่เนี่ย วะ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  เอาไป เฮ้ยได้ที่สร้างโคมไฟ ไม่มีอะไรแล้ว ใช่ไหม พรุ่งนี้น่าจะโต เหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆถ้าจะแต่งให้สวย โอเค งั้น อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายโชคดีครับผมนอนไว้กดผิด <laughs> เก็บที่นอนทำไมวะเนี่ย